Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันเสาร์ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดนะครับเสาร์นี้เนี่ยผมหยิบหนังสือเล่มหนึ่งที่ ผมว่าน่าสนใจและน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการวันหยุดหลายๆคนเลยนะครับ มารีวิวให้ฟังเนาะ ชื่อหนังสือคือ The ABC Killer Pitching นะครับเขียนโดยคุณภูมิศาสตร์ รุจิระไพบูลย์นะเล่าที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้สักนิดนึงแล้วก็เล่าเหตุผลว่าทำไมเอามา ใช้หรือว่าพูดใน รายการผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ background ก่อนคุณภูมิศาสตร์เนี่ยเป็นลูกศิษย์ผมที่ธรรมศาสตร์นะครับแต่เรียนจบไปสักพักละนะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยในงานสัปดาห์หนังสือเนี่ย จริงๆจริงๆก็คุยกันมาตลอดเนาะแต่ว่างานสัปดาห์หนังสือที่ผ่านมาเนี่ย คุณภูมิศาสตร์ก็ เชิญผมไปนะครับในเขาเรียกว่าเป็น session ที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของวงการหนังสือ เพราะคุณภูมิศาสตร์เป็นคนที่บริหารจัดการโครงการนั้นนะครับคราวนี้ในระหว่างที่ไปพูดคุยเนี่ย คุณภูมิศาสตร์ก็ยื่นหนังสือให้ผมหนึ่งเล่มนะครับชื่อหนังสือชื่อนี้ The ABC Killer Pitching นะครับ ก็บอกว่าผมเขียนหนังสือครับอาจารย์ ยังไม่ได้พิมพ์จำหน่ายไว้ที่ซีองซีเอ็ดอะไรแต่ว่าก็เป็นหนังสือที่เป็นรูปเล่มดีอะไรเงี้ย ผมก็ขอบคุณนะครับแล้วคุณภูมิศาสตร์ก็กรุณาบอกขอคำนิยมผมไปด้วยบอกว่าเดี๋ยวตอนรีปรินท์เนี่ยอยากจะใส่คำนิยมอาจารย์ไปด้วยนะอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับทุกคนที่ขอให้ผมเขียนคำนิยมก็ถือว่าท่านให้เกียรติมากๆ คราวนี้คุณภูมิศาสตร์เนี่ยมีจุดเด่นอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเป็นคนที่นำเสนอเก่ง คำว่า pitching เนี่ยคือการนำเสนอ ในหนังสือเล่มนี้ก็เป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ที่คุณภูมิศาสตร์ ได้เรียนรู้ตั้งแต่ตอนเรียน MBA ที่ไม่ใช่ MBA ตอนเรียนปริญญาตรีที่ธรรมศาสตร์นะครับตอนนั้นคุณภูมิศาสตร์เรียนปริญญาตรีเนี่ยก็ได้ฝึก present แล้วก็มาเป็นผู้ช่วยอาจารย์นะครับแล้วก็ตอนหลังก็มาเปิดบริษัทเองก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องการ present อันนี้คือที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้ คราวนี้ ที่อยากเล่าให้ฟังต่อคือว่าทำไมผมเอามาใช้ในรายการผู้ประกอบการวันหยุด ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ย หลายๆอาชีพเลยเนาะ ต้องใช้ทักษะการนำเสนอ เอาสมมุตินะครับถ้าเราเป็นผู้ประกอบการแนวเรื่องของการ training เนาะ ฝึกอบรม อันนี้แน่นอนได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าเราต้องพูดเราต้อง train เราต้องฝึกคนอื่นเนาะสอนคนอื่นเนี่ยอันนี้ได้ใช้อยู่แล้วบางคนบอกอาจารย์ผมขายของ ขายของก็ต้องใช้หลักการนำเสนอเหมือนกันเนาะ จะทำยังไงให้คนซื้อ pitching เนี่ยคือการนำเสนอ แค่เขียนอะไรลงไปในโพสต์แล้วโปรโมทให้คนรู้จักผู้ประกอบการวันหยุดของเราก็ถือว่าเป็นการ pitching แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากเอาข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาเล่าให้กับ ผู้สนใจฟังรายการผู้ประกอบการวันหยุด หรือใครไม่ได้เป็นผู้ประกอบการวันหยุดก็ฟังได้นะครับ ข้อ1นะครับ เราใช้ทักษะการนำเสนอแทบจะตลอดเวลาในทุกช่วงชีวิตของเรา ตอนเด็กๆเรานำเสนอไหมครับ บอกอาจารย์ผมยังไม่ได้นำเสนอเลยครูไม่ได้ present หน้าชั้น เราแค่ขอคุณพ่อซื้อของเล่นนี่ก็นำเสนอแล้วนะใช่ปะ โตมาอยู่ในวัยเรียนเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็ได้เคยมีโอกาสนำเสนอแหละนะครับในวิชาต่างๆนานาเนาะ หรือตอนคุณจบแล้วเนาะบางคนเรียนจบแล้วไม่เห็นมี present โอ้โหเยอะแยะครับทำงานเนี่ยต้อง present นำเสนอ หรือใครเป็นผู้ประกอบการคุณจะไป ขอเงินนักลงทุนมาลงทุน คุณจะไป present ให้กับลูกค้าซื้อของเนี่ยคุณนำเสนอนะครับจนคุณแก่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะนี้ใช้ได้ติดตัวไปตลอดชีวิตนะเพราะเราต้องนำเสนอตลอดชีวิต ข้อ 2 การนำเสนอที่เรียกว่า pitching อ่ะ อธิบายคุณภูมิศาสตร์อธิบายง่ายๆว่าเหมือนกับการจีบอะ เวลาเราจีบใครสักคนหนึ่งเนาะ ผู้ชายจีบผู้หญิงผู้หญิงจีบผู้ชายหรือจะเพศเดียวกันก็ได้เนี่ย เราต้องการให้อีกคนทำไม ชอบเรา อยู่กับเรารักเราถูกป่ะเหมือนกัน pitching เนี่ยเรากำลังพูดให้อีกคนหนึ่งเชื่อเรา ซื้อสินค้าจากเราหรือทำในสิ่งที่เราอยากได้ เพราะนั้นหลักการคือง่ายๆแบบนั้น 3 ครับ ในการนำเสนอเนี่ยเราต้องรู้ว่าคนฟังคือใครและต้องการอะไร ก่อนที่เราจะเข้าไปพูดนะ คุณไปพูดโดยมั่วซั่วไม่ได้นะ คุณต้องมองก่อนว่าคนนี้คือใครก่อน แล้วเขามี need หรือเขามีความต้องการอย่างไร มันถึงจะนำเสนอได้ตรงจุด เช่นสมมุติผมจะ ขายหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ย ผมก็บอกอาจารย์เชิญไปพูดเรื่องนี้ ผมต้องรู้ก่อนว่า คนกลุ่มนี้คือใคร สมมุติว่าผมจะสมมติผมมีหนังสือไม่สมมุติอะของจริงเลย มี gratitude journal gratitude journal บอกอาจารย์เนี่ยมีคนสนใจ อาจารย์ช่วยมานำเสนอ gratitude journal หน่อย ผมต้องรู้ก่อนใครสนใจ ถ้าเขาเป็นพนักงานประจำผมรู้แล้ว พนักงานประจำคือกลุ่มผู้ฟังผม ต่อไปคือคุณคิดว่าพนักงานประจำต้องการอะไร เช่น เขาทำงานหนัก เขาเบิร์นเอาท์เขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาทำมันไม่ค่อยได้ผลหรือนู่นนี่นั่น ผมก็จะได้นำเสนอในตรงจุดว่า gratitude journal เนี่ยมันช่วยลดการ burnout ได้ยังไง เห็นภาพไหม แต่ถ้าเกิดคนที่ผมไปพูดเป็นนักศึกษา เขารู้สึกเครียดในการเรียน ผมไปนำเสนอเรื่อง gratitude journal มันช่วยลดการ burnout ในการทำงานอาจจะไม่ค่อยตรง แต่ผมอาจจะบอกว่าจะทำยังไงให้การเรียนมันมีความสนุกมากขึ้นทำไงให้การเรียนมันผ่อนคลายมากขึ้นทำไงให้เรามีความสุขในการเรียนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเสนอเนี่ยมันไม่ใช่แบบ message เดียวนำเสนอกับทุกคนเนาะ มันต้อง specific เฉพาะเจาะจง 4 นะครับ ในการนำเสนอเพื่อขายของอันนี้ตรงกับผู้ประกอบการวันหยุดเลยเนาะ เราต้องตอบให้ได้ว่าทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญกับลูกค้า และจะช่วยแก้ปัญหากับลูกค้าได้ยังไง สมมุติว่าคุณเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยคุณรับจ้างถ่ายรูปเนี่ย ทำไมการถ่ายรูปมันถึงสำคัญ คุณต้องจับก็กลับไปข้อที่ 3 เมื่อกี้ ลูกค้าคือใครอ่ะ สมมุติว่าลูกค้าคือคนที่จะรับปริญญา ทำไมถึงสำคัญ เพราะว่ามันมีครั้งเดียวนะรับปริญญาตรีเนี่ยส่วนใหญ่อะสำหรับทุกคนเนี่ย moment นี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะการถ่ายรูปที่ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญไฮไลท์เขาเห็นเลย คุณจะไปจ้างคนอื่นก็ได้ที่ไม่มีประสบการณ์ หรือ พ่อแม่พี่น้องช่วยกันถ่ายก็ได้ แต่ว่ารูปมันอาจจะไม่สวยนะ แล้วมันจะมาถ่ายซ่อมไม่ได้นะ เพราะว่า คุณอาจจะมาใส่ชุดครุยถ่ายทีก็ได้ แต่ว่าถ่ายกับเพื่อนๆน่ะ ถ่ายกับครูอาจารย์ในวันรับปริญญาเนี่ยมันมีครั้งเดียวนะ คุณไปรอปีหน้ามันก็ไม่ใช่เพื่อนๆคุณแล้วอะถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบอกให้ลูกค้าเขาเข้าใจว่าสิ่งนี้คุณต้องการ professional photographer ก็คือช่างภาพมืออาชีพ แล้วมันแก้ปัญหายังไง คือถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ช่างภาพมืออาชีพ ภาพจะเป็นแบบนี้คุณโชว์ให้ดูเลย ถ้าเป็นช่างภาพมืออาชีพ ภาพจะเป็นอีกแบบนึง อันนี้แก้ปัญหาไหม ถ้าคุณคิดว่านี่คือปัญหาของคุณนะ ถ้าไม่คิดเขาก็ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราอยู่แล้ว อันเนี้ยคุณจะทำให้การนำเสนอคุณเนี่ยมีโอกาสขายของ ได้สำเร็จมากขึ้นเนาะ ข้อ 5 ครับ ในการนำเสนอเราต้องมี call to action ให้ชัดเจน call to action ถ้าแปลเป็นไทยคือ สุดสรุปให้เขาทำอะไรครับ อย่างเมื่อกี้ คุณทำให้เห็นเลยว่าช่างภาพ สิ่งการถ่ายภาพในงานรับวันรับปริญญาเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าถ่ายโดยคนทั่วไปรูปจะเป็นแบบนี้ ถ้าถ่ายโดยช่างภาพอย่างเรา รูปจะเป็นแบบนี้ เห็นปัญหาเสร็จแล้วจบ แล้วเขาบอกยังไงต่อวะ แล้วฉันอยากจะจ้างเธอ ฉันจะจ้างยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนท้ายคุณต้องบอกเลย สนใจอยากได้ภาพแบบนี้ ติดต่อผมได้ที่ใส่อีเมลไป ใส่เบอร์ไป ใส่ไลน์ไป นี่คือ call to action บอกชัดเจนว่าให้ทำอะไร ไม่งั้นเนี่ยมันก็ทิ้งไว้ค้างๆคาๆสุดท้ายเขาก็ไปหาช่างภาพคนอื่น ก็รู้แล้วล่ะเออโอเค เข้าใจช่างภาพมืออาชีพสำคัญแล้วใครอ่ะเออโทรไปหาเพื่อนดีกว่าแกมีช่างภาพอาชีพหรือเปล่าอ้าวกลายเป็น ไม่มี call to action สำหรับตัวเราเนาะ ก็เขาก็ไปติดต่อคนอื่นแทน ข้อ 6 ครับ ในการนำเสนอเนี่ยเราใช้เทคนิค ABC A ที่คือ adapt to audience adapt to audience ก็คือการปรับให้เข้ากับผู้ฟังเมื่อกี้ที่ผมพูด ถ้าคุณถ่ายภาพเรื่องงานรับปริญญา ผู้ฟังคืองานรับปริญญา คุณก็ต้องเน้นเรื่องภาพรับปริญญา คุณถ่ายภาพงานแต่งงานนี่กลุ่มหนึ่งเนาะ ก็ต้องเน้นเรื่องการแต่งงาน B คือ build convincing story สร้างเรื่องราวที่มันน่าเชื่อถือ ไม่ใช่ make up นะครับ ไม่ใช่สร้างเรื่องขึ้นมาโดยที่ไม่จริงเนาะคุณอาจจะเล่าเรื่องราว ที่ผ่านมาในอดีต ที่คุณทำแล้วประสบความสำเร็จ ที่คุณทำแล้วลูกค้าชื่นชอบ และ C เนี่ยมาจากคำว่า communicate creatively ก็คือการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ทำยังไงให้เขาดึงดูดใจ ซึ่งเดี๋ยวก็จะในข้อถัดไปก็จะมีเรื่องพวกนี้แฝงอยู่นะครับ ข้อ 7 ครับ ผู้ฟังที่ต่างกลุ่มกันก็อยากฟังเรื่องราวที่ต่างกันรูปแบบที่ต่างกัน แน่นอน อย่างที่ผมเล่าเมื่อก่อนหน้านั้นนะครับว่าถ้าเด็กอยากฟังเด็กก็อยากจะรู้ว่าไอ้เรื่องนี้มันช่วยเขาได้ยังไง ซึ่งมันไม่เหมือนกับผู้ใหญ่ สินค้าหรือบริการบางอย่างอาจจะใช้ได้กับทั้งเด็กและผู้ใหญ่สมมุติว่าวัยรุ่นเนาะคุณเป็นช่างภาพเมื่อกี้ คุณต้องรู้ว่าเรื่องราวที่ วัยรุ่นอยากได้คืออะไร อาจจะอยากหล่ออยากสวย เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพมันจะต้องแบบ หล่อสวย แต่เป็นคนทำงานเนี่ยอาจจะไม่ต้องการหวือหวาแล้วต้องการความเป็น professional คุณก็ต้อง เล่าเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับ professional รูปแบบก็เหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นเด็กอาจจะชอบดูวิดีโอสั้นๆอย่างเงี้ยแต่ผู้ใหญ่อาจจะไม่คุ้นเคยกับวิดีโอชอบรูปภาพมากกว่า คุณก็ต้องเข้าใจว่าสื่อที่คุณจะใช้เนี่ยรูปแบบที่คุณจะใช้เนี่ยจะเป็นรูปแบบไหน ข้อ 8 ครับ อยากเข้าใจผู้ฟัง มีคนถามว่าใครเป็นคนฟังวัยรุ่นโอ้โหกว้างมาก เราต้องหาคำตอบให้4คำถามนี้ครับ 1 คือ พวกเขาคือใคร วัยรุ่นในวัยรุ่นขนาดไหน สมมุติเขาจะมาเข้าฟังเนี่ยวัยรุ่นขนาดไหน 13ถึง15 กับ 19ถึง20 คนละกลุ่มนะฮะคนละกลุ่มวัยรุ่นเหมือนกันเนี่ยคนละกลุ่มนะตอนต้นตอนปลายอะไรเงี้ย มากันกี่คน ฟังคุณคนเดียว1ต่อ1 5 คน 10 คน 20 คน 100 คนคนละเรื่องนะครับ คนละเรื่องนะครับ 3 คาดหวังอะไรเขามาทำไมเนี่ย เขาอยากรู้อะไรเหรอ 4 ชอบหรือไม่ชอบอะไร บางทีเนี่ยไอ้ข้อ 3 ข้อ 4 เนี่ย ในบางงานนะผมก็ยอมรับนะเวลาผมไปนำเสนอเรื่องราวเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันใช้วิธีการถามได้นะผมเคยนะครับ ไปสอนหนังสือนี่แหละเขาเชิญผมไปบรรยายเรื่อง OKR เนี่ย ผมรู้ละ คนฟังคือใครมากี่คนเนี่ยผมรู้ละรู้คร่าวๆแต่คาดหวังอะไรชอบหรือไม่ชอบอะไรเนี่ยผมถามเลยนะ ผมใช้เขาเรียก Mentimeter นะเป็นเว็บไซต์ ถามเลยว่าวันนี้อยากได้อะไรครับ ที่ถามไม่ใช่อะไร ผมจะได้ไฮไลท์เรื่องนั้นได้เยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดคุณสามารถถามไว้ก่อนนั้นดี หรือชอบหรือไม่ชอบอะไรเนี่ย บางทีถามตรงๆมันก็พูดยากเนาะ คุณอาจจะถ้าคนมันกลุ่มเล็กมาก หรือคุณไปคุยกัน1ต่อ1เนี่ยคุณ search นิดนึง search โซเชียลมีเดียเขานิดนึง มันจะเจอแหละ โอ้ เขาชอบเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เพราะว่าเห็นเขาโพสต์ท่องเที่ยวตลอด เพราะนั้นตัวอย่างที่คุณยก เพื่อจะดึงดูดใจก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่เป็นเรื่องท่องเที่ยวอย่างถ่ายรูปคุณก็จะเป็นรูปวิวซะเยอะหน่อย เพราะเขาจะชอบเรื่องท่องเที่ยวอย่างเงี้ย ข้อ 9 ครับ อยากเล่าเรื่องที่ทรงพลังเนี่ยเราต้องมีจังหวะเวลาที่ดีครับ คือจังหวะการนำเสนอที่เหมาะสม และวางโครงสร้างที่ดีที่จะทำให้เรื่องราว ไปอย่าง ดำเนินไปอย่างน่าติดตาม คือจังหวะการนำเสนอที่เหมาะสมเนี่ยไม่พูดเร็วไปไม่พูดช้าไป พูดให้อยู่ในจังหวะที่กำลังดี กำลังดี ซึ่งบางทีก็ยากนะบางคนก็ชอบความเร็วบางคนก็ชอบความช้า แต่ว่าอย่าให้มันแบบ extreme ด้านใดด้านหนึ่งอะถ้าคุณพูดเร็วปรื๋อเลยเนี่ย คนฟังไม่รู้เรื่องนะ พูดช้าเหนื่อยมากคนหลับ ส่วนโครงสร้างเรื่องเนี่ย มันต้องน่าติดตาม ซึ่งมีหนังสือหลาย ๆ เล่มเลยนะครับ สอนเราว่าไอ้โครงสร้างเรื่องที่น่าติดตามเนี่ยมันคือประมาณไหนยังไง เช่น ตอนแรก เรื่องถ่ายรูปเนาะ ตอนแรกเนี่ยผมก็ถ่ายรูปเอง สมัครงาน 50 ที่ก็ถูกปฏิเสธหมด แต่พอผมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปอีกแนวหนึ่งปุ๊บ สมัครงานที่ที่ยากมากได้ทันที โอ้โหอยากฟังละ แต่มันต้องไม่ใช่เรื่องที่โม้หรือว่าไม่ใช่เรื่องที่แบบสร้างเรื่องขึ้นมาเป็น fake news เป็นเรื่องโกหกนะ ไม่เอานะ เอาเรื่องจริง ๆ ที่มันน่าติดตามคนบอกไม่มีอ่ะไม่มีคุณก็ต้องไปหาประสบการณ์มา พยายามทำให้มันเจอเคส หรือถ้าเราตัวเราไม่มีไปหาเคสคนอื่นก็ได้ มันต้องมีอ่ะ ถ้าไม่มีเลยแสดงว่าสินค้าหรือบริการคุณมันไม่น่าสนใจจริงๆอ่ะ จริงปะ10เราควรสื่อสาร ที่สั้นกระชับชัดเจน คนเราไม่ชอบฟังฟังเยินเยอะนะครับ คนเราชอบฟังสั้นๆ กระชับ แล้วก็มีความชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าพูดเยอะชนะนะไม่ใช่นะครับ 11 ถ้าเราวางโครงสร้างเรื่องที่ดีเนี่ยเราต้องเล่าเรื่องที่แม้แต่คุณยายก็ฟังเข้าใจ คุณลองคิดถึงหน้าคุณยายคุณครับ แล้วคุณกำลัง present เนี่ยคุณคิดว่าคุณยายเข้าใจไหม ถ้าคุณยายงงเนี่ยแสดงว่า present ไม่ดี ต้อง assume ว่าคุณยายคำว่าคุณยายไม่ได้ว่าอะไรนะ คือคนที่ไม่มีความรู้เรื่องนั้นเลยเนี่ยจะต้องเข้าใจ 12 ครับเราควรเริ่มเรื่องด้วยปัญหาตามด้วยผลลัพธ์และเล่าวิธีการ อย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่าง ปัญหาคือสมัครงาน 50 ที่ ไม่มีใครรับเลย แต่รู้ไหมสุดท้ายเนี่ยมันมี บริษัทที่แบบยักษ์ใหญ่เลย รับเข้าทำงาน อยากรู้ไหมเพราะอะไร เดี๋ยวเล่าวิธีให้ฟังโหอยากรู้อยู่แล้วถูกปะแล้วยิ่งคนฟังเราคือคนกำลังหางานอยู่อะนึกออกไหม นี่คือวิธีการเขียนเรซูเม่ที่ทรงพลัง นี่คือการวิธีการกรอกใบสมัครที่ทรงพลัง นี่คือวิธีการสัมภาษณ์ที่ทรงพลังอะไรเงี้ย 13 ถ้าเราสะท้อนปัญหาได้แรง คนฟังจะตอบสนองเราแรง ซึ่งจะทำให้ นำมาซึ่งการมีส่วนร่วม ปัญหาแรงคือไม่ใช่ปัญหาแบบ เราอยากจะฝากเงิน เก็บเงินเดือนละ10 บาทไม่แรง ถ้าปัญหาแรงคือคุณรู้ไหม ปัจจุบันเนี่ยที่คุณมีหนี้ หลายล้านแล้วคุณแก้ไขไม่ได้เนี่ย มันเป็นเพราะอะไรโอ้โหคนมันโดนเลยหนี้มันไม่ใช่หนี้10 บาท20 บาท แต่มันเป็นหนี้ที่แบบหลักหลายล้านเนี่ย คนฟังก็แบบอะไรเหรออะไรเหรอกับการมีส่วนร่วมคุณมาแล้วแต่เน้นอีกนิดนึงนะอย่า overclaim อย่า overclaim ว่า คุณอยากได้เงิน100 ล้านภายใน24 ชั่วโมงหรือเปล่าอันนี้มันเวอร์ไปคนมาฟังแล้วก็รู้สึกว่าคนเขาโดนหลอกอย่าแรงขนาดเกินเบอร์เอาที่มันพอเหมาะพอสม ที่มันทำได้จริง14ครับของ2สิ่งศาสตร์2ศาสตร์ที่ต่างกันเนี่ยถ้าเราจับมารวมกันได้เนี่ยจะทำให้เกิดนวัตกรรมจริงครับ อย่างเมื่อกี้ คุณมีเรื่องการถ่ายรูปเนาะ แล้วคุณก็มีเรื่องการทำอาหารซึ่งคุณว่าเกี่ยวกันไหม ดูไม่เกี่ยวกันเลยแต่ถ้าเกิดคุณมีทักษะทั้ง2อย่างแล้วคุณอยากทำผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยคุณอาจจะให้บริการ ถ่ายรูป เรื่องเกี่ยวข้องกับการทำอาหารก็ได้นะนึกออกปะ คุณทำอาหารเก่งคุณก็ถ่ายรูปเก่งคุณก็ถ่ายรูปที่คุณทำอาหารเนี่ยลงใน เพจคนอาจจะตามคุณเยอะแยะนะครับ เพราะคุณมีศาสตร์2ศาสตร์ที่มันต่างกันนะแต่คุณรวมกันได้ หรือคุณอาจจะรับจ้างถ่ายรูป คนที่เขาชอบทำอาหาร ไม่ค่อยมีคนถ่ายนะส่วนใหญ่คนถ่ายไปถ่ายวิวถ่ายนู่นถ่ายนี่แต่ไม่หมดบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปตอนคุณทำอาหารให้ ซึ่งมันอาจจะเป็นอีกอันนึงที่คนทำอาหารอาจจะฟินก็ได้นะว่าปกติทำอาหารเราไม่เคยได้มีใครถ่ายรูปเราสวยๆอะไรเงี้ยอันนี้แค่ยกตัวอย่างเนาะ หรือคุณทำร้านอาหาร ที่ทำให้มีมุมถ่ายรูปดีๆอะไรอย่างเงี้ย หาการวิธีการจับรวมกันน่ะ15 ปัญหาบวกเทรนด์เท่ากับทางออกของปัญหา คุณมีปัญหาอะไรอ่ะ ปัญหาโลกร้อน เทรนด์ตอนนี้มีเรื่อง AI คุณพยายามเอา2อันนี้มาบวกกันนี้ว่า AI ช่วยโลกร้อนได้ไหม ถ้าช่วยได้นี่คือทางออกที่แบบ Amazing มากน่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นจับปัญหามาเจอเทรนด์ ตอนนี้เทรนด์เรื่องมีหลายๆเรื่องเนาะ ปัญหาพนักงานเบื่อไม่อยากทำงานเทรนด์คือเรื่องของ ความยั่งยืนคุณเอาความยั่งยืนมาดึงให้พนักงานอยากทำงานได้ไหมนี่คือทางออกของปัญหา16ครับ การบอกวิธีการที่ดีไม่ใช่แค่ว่าต้องทำอย่างไร เราต้องทำให้คนฟังอยากทำและเข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนี้ อย่างเมื่อกี้ ถ่ายรูปไม่สวยวิธีการถ่ายรูปทำอย่างไร 1 2 3 เปิดชัตเตอร์เท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ย คือมันก็ดีแหละ แต่มันไม่รู้ผมจะรู้ทำไม ต้องทำให้คนฟังอยากทำ อย่างที่เมื่อกี้วิธีการคือโชว์เลย ก่อนเรียนเนี่ยคุณถ่ายรูปได้แบบนี้ หลังเรียนคุณถ่ายรูปได้แบบนี้ อย่างนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมคุณถึงต้องมาเรียนคอร์สถ่ายรูปกับเราอย่างเงี้ย 17 การนำเสนอโดยใช้ภาพเดี่ยว เราควรเลือกภาพที่สะกดสายตา เล่าเรื่องได้ด้วยตัวเอง และมีคำประกอบที่กระชับ ไปดูในหนังสือนะ แต่เพียงแต่หนังสือก็ยากนิดนึงนะ เพราะว่า มันไม่รู้มีจำหน่ายใน Shopee หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ search ชื่อได้ เขาเลือกแบบเขาสะท้อนปัญหาโลกร้อนเนี่ย เขาเอารูปหมีขาวที่ผอม มาโชว์ สะกดสายตาไหมหมีขาวเราเห็นอยู่ทุกวันไหมไม่ แล้วยิ่งหมีขาวที่ผอมอ่ะ ไม่ค่อยเห็นหรอกมันเห็นแต่อ้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์ทั้งนั้นน่ะในสารคดีทั่วไปเนาะ หมีขาวพอผอมเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรกินโลกร้อนเนี่ย เล่าเรื่องได้ด้วยตัวเองเลยแค่เห็นหมีขาวผอมเนี่ย คำประกอบเลยโลกร้อนจะทำให้หมีขาวหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ย และ18นะข้อสุดท้ายครับ เขาบอกลองเลือกคำ3คำครับ ที่ทำให้คนจำการนำเสนอเราได้มากที่สุด อย่างนี้เขาเรียก ABC pitching นี่ก็คำ3คำเหมือนกันนะ A adapt to audience B build convincing story และ C คือ communicate creatively คนจะจำได้นะ ABC ก็เป็นหนังสือที่ผมคิดว่า ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกอบการวันหยุด หรือท่านไม่ได้เป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเริ่มเรื่องมาว่าทุกคนต้องนำเสนอนะครับ ชื่อนะ The ABC Killer Pitching คุณภูมิศาสตร์รุจิระไพบูลย์เป็นผู้เขียนอย่างที่บอกนะครับ เข้าใจว่ายังไม่มีในร้านหนังสือทั่วไปแต่ว่าลองเสิร์ชคำนี้ดูอาจจะเจอ นะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.